สวัสดีครับผมเซลอาร์นะครับจาก Kawasaki Motoaholic สมุทรสาครนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ เรื่อง Z900 นะครับ Z900 จะมี 2 ตัวคือตัว Standard กับตัว SE นะครับอันนี้เรามาลองดูกันว่าระหว่างตัว Standard กับ SE มันแตกต่างกันยังไงนะครับตัว Z900 Standard ตัวนี้นะครับปริมาตร CC จะอยู่ที่ 948 cc นะครับเป็นปริมาตรสุทธิของเขา น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ 212 กิโลครับมีแรงม้าอยู่ที่ 115 กิโล น้ำมันตัวนี้จุได้ 17 ลิตรนะครับผม ไฟหน้า LED พร้อมมี Daylight นะครับ ดูส่วนเรื่องของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ Z900 จะเป็นหน้าจอ TFT นะครับเป็นหน้าจอสีแล้ว สามารถปรับโหมดได้ นะครับมีปุ่มปรับโหมดให้นะครับ โอเค ปรับโหมดได้ 4 โหมด 1 เลยเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดที่ 2 เป็นโหมด road นะครับ โหมด rain แล้วก็โหมดไรเดอร์ครับ โหมดไรเดอร์นี้สามารถปรับแต่งเองได้ว่าจะ ให้พลังเครื่องมาที่ full หรือ low ปิด traction ได้ ปรับ traction ได้นะครับเรามาดูกับตัว 900 SE นะครับ ตัว SE ตัวนี้จะมีแค่สีเดียวนะครับ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินเทาตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 465,400 นะครับ หลักๆเลยนะครับ ตัว SE จะแตกต่างกับรถ standard ด้วยเรื่องของของแต่งนะครับ ที่แถมมาติดกับรถ อย่างเช่น ชิวหน้านะครับ ที่มีลักษณะสูงกว่าชิวเดิมของตัว standard นะครับ ต่อมาอยู่ที่กาดหม้อน้ำ ตัว SE นะครับจะแถมกาดหม้อน้ำมาให้ด้วย แล้วก็เรื่องของกันล้มล้อหน้า โอเค ต่อไปดูที่เครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องตัวนี้จะมีกาดแท้งกาดเครื่องที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกาดเครื่องนะครับ กาดแท้ง ต่อมาลองดูที่ตัว หน้าจอนะครับ จะเห็นไหมครับ มีอะไรที่แตกต่างกับตัว standard จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น port ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ ที่ตัวถังตัวนี้จะแถมเป็นกันลื่นมาให้นะครับ ด้านข้าง แล้วก็ กันรอยที่อยู่บน ตัวถังนะครับ ตีตา Kawasaki ไปด้วย มีอย่างนึงครับที่แถมมาให้ของตัว SE เลย เป็นของที่ดูแล้วพรีเมียมสุดๆครับผม เป็นตูดมด standard จากโรงงานเลยครับผม ถ้าสนใจอยากซื้อ Z900 สามารถติดต่อได้ที่ Kawasaki Motoaholic ทุกสาขานะครับ วันนี้ผมเซลอาร์ตขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ